ยินดีกับชัยชนะของเหินด้วยครับ โอ้โหมาภาคนี้นี่แจ่มแจ๋วเหลือเกินน็อกยกแรกเลย รีบไปไหนหรือเปล่าเนี่ย
ก็อยากได้โบนัสครับ
อยากได้โบนัสแม้แต่โบนัสมันไม่มาเนี่ยสินะฮะพูดถึงการเตรียมพร้อมในไฟต์นี้ก่อนเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ซ้อมดีมากครับ 2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าเลย
ซ้อมมาใช่ครับ
นะกับคู่ชกคนนี้นี่ได้มีการศึกษาเขามากน้อยขนาดไหน
ไม่ครับ คือคู่ชกคนนี้เขามาเปลี่ยน เพิ่งมาเปลี่ยนให้ครับ ที่แรกมีขึ้นรายการกับเดชภูผาครับ โชติบางแสน
อืม
แต่ว่าเดชภูผาเขาถอนชกไป
อ่าฮะมา
ก็เลย
แล้วรู้ตัว
เจอตัวนี้แทน
ใช่ครับ
รู้ตัวนานยังครับรู้ตัวได้เจอเขาเนี่ยนานยัง
ก็
ประมาณ
ประมาณ 2 วัน 3 วันก่อนชั่งน้ำหนักครับ
โอ้โห
2 วันก่อนชั่งน้ำหนัก
นะ
ใช่ครับ
นะฮะแต่ก็ พอดูว่าเอ๊ะเจอคนนี้เจอคนใหม่นี่รู้สึกไงบ้างอ่ะ
ก็แบบว่าลดแรงกดดันลงขึ้นเยอะครับ
อ้าวทำไมล่ะลดแรงกดดัน
ก็เดชภูผาเขาแข็งมากครับ
อ๋อเจอตัวนี้น่าจะเบากว่าว่างาน
ใช่ครับ
นะครับแต่ของเรานี่ก็เปิดฉากลุยเลย
เปิดฉากลุยเลยครับ
นะฮะ จังหวะน็อก จังหวะเตะใช่ไหมฮะ
ใช่
ตุบเข้าไป จังหวะนั้นคิดเป็นไงฮะ
ก็คิดว่าเขาต้องอยู่แล้วครับ
รอเต็มแข้งเลย
ใช่
แล้วก็เรียบร้อยจริงๆด้วย แม้แต่น่าเสียดายโบนัสไม่มา
ใช่ครับ
นั่นนะสินะ รูปเกมการชกเลยว่าไปแล้วแต่ภาพรวม เหินคิดว่าไงบ้าง
ก็ ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ ก็ อยากจะทำให้ดีกว่านี้อีก
อยากจะทำให้ดีกว่านี้คิดว่าเราน่าจะต้องแก้อะไรอีก
ใช่ หลายอย่างเลยครับ
อย่างเช่น
ก็การออกอาวุธเนี่ยครับ แล้วก็ถอย มีถอยบ้างนิดหน่อย
นะนั่นสินะ แฟนบอลแฟนมวยทางบ้านเนี่ยเขาสอบถามมาเกี่ยวเรื่องของเหินเนี่ยนะฮะซึ่งเกี่ยวเรื่องคดีความตอนนี้เป็นไงบ้างเรียบร้อยแล้วยังเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ยังเหลือที่เชียงใหม่ครับ ยังไม่จบ จบที่กรุงเทพจบไปแล้ว เหลือที่เชียงใหม่
เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังฮะ
ก็ที่เชียงใหม่ก็จ่ายเงินเขาไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่งที่ต้องจ่ายเขา
อีกครึ่งหนึ่งต้องจ่ายให้เขา
ใช่ใช่
นะยังอยู่ในคดีความ
ก็คือใช่ครับยังอยู่ในคดีความ เดี๋ยวก็เนี่ยต่อยเสร็จ 20 ก็ต้องไปขึ้นศาลอีกครับ 20 เดือนนี้
นะฮะ แต่ศาลตัดสินแล้วว่าเรา
ศาลยังไม่ตัดสินครับ ศาลจะส่งฟ้องเนี่ย 20 เดือนนี้ครับ
อ่าฮะนะครับ ช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าเรื่องของ call center เนี่ยโอ้โหมันลุกลามใหญ่โตเยอะแยะหมดเลย อยากจะให้ข้อคิดอะไรเรื่องนี้บ้าง
ก็ ช่วงนี้ก็ call center ก็กำลังระบาดครับ ก็อย่าให้ อย่าแบบว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบหลงเชื่อแก๊ง call center ครับ
อย่าหลงเชื่อ
ใช่ครับ
มุตโทรมาควรจะต้องทำไงก่อน
ก็ ตัดสายทิ้งเลยก็ได้ครับ ถ้าเราคิดว่าเป็น call center ครับ
ไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืด
ใช่ครับ
นะฮะอย่างนั้นเลยนะ อ่ะ นะครับนั่นก็เป็นข้อคิดของทางเหินนะครับอ้าวฝากถึง FC เรานิดนึงอยากจะฝากรายเชิญ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมไฟหน้าด้วยครับ
นะไงขอโชคดีครับ
ครับไฟหน้าขอให้ได้โบนัสนะ
ครับสวัสดีครับ
โบนัสต้องมาแล้ว เก็บ